ชญาภา จูตระกูลนะคะ หรือว่าปิงนะคะ เป็น Executive Director ของบริษัท Directions Group Thailand ค่ะ ที่มาที่ไปของ Directions Group Thailand นะคะ คือการร่วมทุนระหว่างบริษัท Directions Group Incorporated จากสิงคโปร์ ซึ่งเป็น number one luxury brand agency ในเชิง พี อาร์ และ Event มาร่วมทุนกับปิงที่เมืองไทย ซึ่งปิงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ทีนี้เนี่ยก็คือทำเป็นเอเจนซี่ที่โฟกัสในเรื่อง พี อาร์ Communication แล้วก็ Event ซึ่งเป็นธุรกิจหลัก แล้วก็มีเสริมที่แตกต่างจากสิงคโปร์คือเรามี ซี อาร์ เอ็ม Consultancy ที่มาผนวกกับ Service ทั้งสองอันนี้ เราก็เสิร์ฟลูกค้า Luxury Brand เป็นหลักในตลาดไทยค่ะ แล้วก็จะมี extend ไปที่เวียดนามด้วยในอนาคต เป็นเอเจนซี่ที่ทำ พี อาร์ Communication Event แล้วก็ ซี อาร์ เอ็ม ให้กับลูกค้า Luxury Brand ค่ะ ปิงเชื่อจากประสบการณ์ที่เคยเป็นลูกน้องทำงานกับผู้บริหารหลาย ๆ คนนะคะ ว่าเราจะไม่มีวันเป็นผู้นำที่ดีได้ ถ้าเราไม่เคยเป็นลูกน้องที่ดีมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยปิงก็เลยทำวันนั้นให้ดีที่สุด แล้ววันนี้ที่ปิงได้มีโอกาสเป็นผู้นำของบริษัท ได้ตั้งบริษัทของตัวเอง ปิงก็ได้คำสั่งสอนการเรียนรู้จากวันนั้นจากการทำงานกับผู้บริหารหลายคน และก็การเป็นลูกน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์การบริหารก็จะเน้นไปด้านคำสอนนี้ค่ะ ทำงานมามากกว่าครึ่งปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ค่อนข้างเติบโตเร็วในที่ว่าตั้งแต่เราเริ่มมาเนี่ยเรามีลูกค้าครบทุก category ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น หรือว่าลูกค้า high jewelry ไปถึงนาฬิกา แล้วก็มีไลฟ์สไตล์อื่นๆด้วยมาค่ะ Cash flow เป็นเรื่องสำคัญ ตราบใดที่เราบริหาร cash flow ได้เป็นเป็นเลิศ ต้องใช้คำว่าเป็นเลิศนะคะ แบบธรรมดาไม่ได้เป็นเลิศ บริษัทก็จะมีอายุยืนยาว เพราะว่ามันมีเหมือนกับ cash เอาไว้หล่อเลี้ยงการ operate ของบริษัท อันที่สองที่ปิงให้ความสำคัญมากก็คือ development ของ employee ปิงเชื่อว่าการทำงานเปลี่ยนไป มีคนรุ่นใหม่ ๆ เข้ามาทำงานกับเรา แล้วก็มีคนที่เป็นรุ่นเดียวกับเรา หรือแม้กระทั่งมีคนที่อายุมากกว่าเราด้วยในบริษัท ปิงเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือเราจะต้อง empower employee ปิ๊งคิดว่าในวันนี้เนี่ย employee ของทุกคนเนี่ยนอกจากที่เขาจะทำงานแล้วเนี่ยเขากำลังมองหา growth ในบริษัท อะไรที่จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองในเชิง career ของตัวเอง individually แล้วก็ career ในบริษัทเรา เราต้องบริหารให้เขามีทางเดินที่ชัดเจน แล้วก็มีหน้าที่ที่ชัดเจนในบริษัท Directions Group เนี่ยมี Service อย่างที่ชัดเจนเนาะ พี อาร์ Communications แล้วก็ ตัว Event อันนี้คือ สอง ธุรกิจหลักที่อยู่ทุกที่ทั่วโลก แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นว่าเป็นเทรนด์ที่ยิ่งใหญ่และคนที่จะชนะใน long term คือคนที่บริหาร ซี อาร์ เอ็ม ควบคู่ไปกับ พี อาร์ แล้วก็ Event ได้ดี อันนี้อาจจะเป็นเพราะปิ๊งมี background ใน ซี อาร์ เอ็ม ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ปิ๊งเห็นว่า ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้าในเชิงที่ว่าเราเป็นเอเจนซี่ลูกค้าเราเวลาทำแผน พี อาร์ แผน Event เนี่ยจะต้องหากลยุทธ์ empowering customer ของ customer อีกที ในทางเอเจนซี่จุดแข็งของเราคือส่วนนี้ตรงที่ว่าเรามองเห็นผู้บริโภคของลูกค้าเราอีกที เรารู้ ในเชิงลึกว่าผู้บริโภคชอบอะไรไม่ชอบอะไร มองหาอะไรอะไรคือจุดคลิกที่ทำให้เขาซื้อสินค้า หรือเหมือนกับเป็นผู้บริโภคที่มาใช้ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าการ craft กลยุทธ์สำหรับการทำ พี อาร์ และอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่และทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าของลูกค้าอีกทีเนี่ยคือการที่เราเข้าใจ ลูกค้าและ empower กลับ ก็คือขออวยพรนะคะให้ Forbes Thailand อยู่ กับประเทศไทยไปอีกนานๆ และก็สามารถที่จะชนะใจทุกวัยที่จะเข้ามาในการทำงานเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราที่เพิ่งเป็นวัยผู้บริหารวัยวัยใสเนาะก็คือพวกเราก็ look up to Forbes Thailand เพื่อค้นหา inspiration ต่างๆ ก็อยากจะให้ Forbes Thailand อยู่กับพวกเราไปนานๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในตลาดนี้ตลอดไปค่ะ